ข้าพเจ้าขอบูข้าพเจ้าดรรัฐวิทย์ตั้ง
ด้วยความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้านคลองตาดำ การนำหัวหมู ไก่ อาหารคาวหวาน และผลไม้เป็นเครื่องสักการะ เพื่อขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาอารักษ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนสัมภเวสี ดวงจิตวิญญาณในพื้นที่แห่งนี้ ขอความสวัสดิภาพและความสำเร็จในการปฏิบัติงาน คนและเครื่องจักรให้แคล้วคลาดปลอดภัย ก่อนเริ่มเดินเครื่องจักรเปิดป่า โครงการก่อสร้างถนนเลียบชายแดนหนองตะคง ระยะทาง ห้า กิโลเมตร
พวกผีเจ้าทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชา จงช่วยกันดูแลปกปักรักษาคุ้มครองดูแล อย่าให้มีเหตุเพศภัย และมารับของไหว้ที่พวกข้าพเจ้า
ดรรัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระเป็นผู้ประกอบพิธี นายบุญเลี้ยงนนทรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองตะคง พันตำรวจเอกปัญญาเรือนดี ผู้กำกับสภ.บ้านแปลง กำลังทหารชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่สอง ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านในพื้นที่เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง
คุณผู้ชมคะบริเวณนี้คือพื้นที่หมู่ห้าบ้านหนองตะคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะที่จะมีการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดนไทยกัมพูชาระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรเพื่อใช้ในการลาดตระเวนและส่งกำลังบำรุงของทหารหลังจากนี้นะคะก็จะมีการนำเครื่องจักรเข้าไปเปิดป่าที่จะทำถนนต่อไปค่ะ
เครื่องจักรหนักจากเทศบาลต่างๆในพื้นที่ ภาครัฐ รวมทั้งประชาชนจิตอาสา ได้เข้าพื้นที่เดินหน้าตีป่าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการก่อสร้างถนนเส้นนี้เป็นงานที่สานต่อจากถนนเลียบแนวชายแดนฐานเนินผี สู่พื้นที่รูปตัวยู ระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร โดยจะไปเชื่อมต่อกับรั้วถาวรบริเวณหลักเขตแดนที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ การลาดตระเวนและการส่งกำลังบำรุงซึ่งต้องอาศัยทั้งแรงกาย กำลังทรัพย์ และกำลังใจจากทุกฝ่าย บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและเปี่ยมไปด้วยศรัทธา โดยที่ผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนายกเทศมนตรีหนองตะคง ผู้กำกับสภ.บ้านแปลง กำลังทหารพรานนาวิกโยธิน ชุดเก็บกู้ระเบิดตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบเอ็ด และชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งสะท้อนถึงการรวมพลังระหว่างภาครัฐ ทหาร และประชาชนในการผลักดันโครงการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดน คนจันทร์ไม่ทิ้งใคร คนไทยไม่ทิ้งกัน
พอชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ได้รู้ว่าได้มีทำถนนเลียบชายแดนขึ้นมาเนี่ยรู้สึกอุ่นใจ แล้วก็ดีใจที่ เจ้าหน้าที่ จะได้เดินลาดตระเวนด้วยความปลอดภัยมีการลักลอบบ่อยมากค่ะบ่อยบ่อยมากจนจนเราต้องเพิ่มเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ที่มาลาดตระเวนมากขึ้น
สำหรับถนนเลียบแนวชายแดนเส้นใหม่นี้ เมื่อเสร็จสมบูรณ์จะใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญที่จะยกระดับความมั่นคงชายแดน เสริมสร้างเศรษฐกิจ และพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องชาวโป่งน้ำร้อนและจังหวัดจันทบุรีอย่างยั่งยืน
สามวันที่ผ่านมาเราได้ ปรับพื้นที่นะครับทั้งหมดแปดร้อยกว่าเมตรแล้ว เหลือประมาณสองร้อยเมตรที่จะถึงคลองด่าน เพราะนั้นอีกสองร้อยเมตรเนี่ยวันนี้ถึงแน่นอนเพราะรถเอกชนเพิ่มมาอีกสามคัน ครับซึ่งเป็นรถเทศบาลก็มีอยู่สองคัน เพราะนั้นคือถ้าเมื่อเมื่อเข้ามาถึง ห้าคันผมว่าที่แรกคิดว่าเป็นเดือน ถ้าอย่างนี้ไม่น่าถึงเดือนขอบคุณนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยที่ช่วยกันซึ่งวันก่อนก็ได้นั่งคุยกันแล้วว่าเออเนี่ยส่วนหนึ่งที่กำนันผู้ใหญ่บ้านจะหาเงินมาสมทบในเรื่องของค่าน้ำมันน้ำมันนะครับให้เฉพาะเครื่องจักรเทศบาลส่วนรถเอกชนนั้นก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับที่ที่ใครใครแล้วแต่ก็อยากสนับสนุนนะครับเพิ่มเรื่องของช่วยค่าน้ำมันในการสร้างถนนครั้งนี้ก็ยินดีนะยินดียินดี
ภาพความก้าวหน้าของการพัฒนาพื้นที่ที่เดินหน้าควบคู่ไปกับความเชื่อและความศรัทธาในพื้นที่ นี่คือมหากาพย์ของการเสียสละและความสามัคคีที่ตอกย้ำว่าความมั่นคงของชาติมิได้ขึ้นอยู่กับกำลังรบเพียงอย่างเดียว หากแต่ขึ้นอยู่กับการร่วมใจของคนไทยทุกคนที่พร้อมจะหยิบยื่นความช่วยเหลือและปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้เป็นหนึ่งเดียว สุปานีแก้วหุง รายงาน